ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกับเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบให้รถให้กับคุณลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าก็ยืนอยู่นี้แล้วนะครับ ผมมากันเป็นครอบครัวเลยนะครับ ลูกค้าคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมมาดูเมื่อวานนี้นะครับ มาจบสดวันนี้เลยนะครับ ผมวันนี้เป็นฤกษ์ดีนะครับโอเคลูกค้าก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราถามความพึงพอใจลูกค้านะครับพี่ครับทำไมถึงเลือกมาซื้อรถที่นี่ครับผม
มีคนแนะนำมาแล้วก็พอใจก็เอาเลยครับ
ครับรถเป็นไงบ้างครับสภาพ
ก็ดีครับ
ครับแล้วเรื่องราคาโปรโมชั่นต่อรองกันเป็นยังไงบ้างครับ
ต่อรองก็ดีครับโอเคครับ
ครับเรื่องโปรโมชั่นโอเคไหมครับเรื่องราคานะครับผมถูกสะใจไหมครับผมตรงนี้
สะใจดีครับ
ครับผมเรื่องของแถมสะใจไหมครับผม
สะใจครับ
ครับผม
แล้วก็ขอให้มาดูรถที่ ยีนี่ครับ
ครับผม
ออโต้คาร์นะครับ
ครับยีนออโต้คาร์นะครับชื่อนี้นะครับผมรถบ้าน
รถบ้านครับ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเควันนี้เราขอลานะครับแล้วก็ส่งมอบรถคันนี้หวังว่ารถคันนี้จะนำพาความสุขความเจริญให้กับครอบครัวคุณลูกค้านะครับวันนี้เราสวัสดีครับผม
ครับ
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใคร